ครับผมสวัสดีครับวันนี้พอกันอีกแล้วเนาะครับเนาะกับช่องมานาลี ชาแนล วันนี้มานาลี ชาแนลพาออกมาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะ หมาย ของน้ำ ธรรมชาตินะครับเนาะหมายแม่น้ำครับผม จะเป็นแม่น้ำสายว่าจางซีนะครับเนาะ ไหลลงมาจากภูเขาไปสู่ทะเลครับผม ครับผม สำหรับวันนี้ก็มากับ เพื่อนคู่ใจตัวใหม่นะครับเนาะ ท่านใดก็ ครับผม มาลองวัดเบิ่งว่าปลาใส่ใหญ่ๆจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวผมให้เบิ่ง หมายนะครับเนาะ นะครับผมหมาย หมายก็จะเป็น ใต้ตอหมอครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นคลองส่งน้ำข้างบนจะเป็น ถนนนะครับเนาะ ครับผม มาลองเทสรอกตัวใหม่น้ำพร้อมครับเพื่อนคู่ใจตัวใหม่ว่าซั่น แต่เดี๋ยวก็มารอชมผลงานแล้วกันนะครับเนาะว่ามันนี้จะเป็นยังไงครับที่ ผมได้สิจ่าตอนทดสอบไปแล้วครับเมื่อวานนี้ตีลื่นดีอยู่ครับผมแต่จะมาลองวัด ปลาใหญ่ลองเบิ่งนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวก็ ฝากติดตามผลงานกันนะครับเนาะ ครับผม ผมตอนนี้สำหรับทางลงนะครับเนาะก็จะชันชันๆเนี่ยครับผมแต่ก็ยังโอเคครับก็ยังมี ทางอะไรยังรถรถเดียวนะครับเนาะ ครับผมสภาพไม้ก็ ไม้งามครับผม น้ำก็ถือว่าใสดี ธรรมชาติร่มรื่นครับผมโอ้นะครับ แม่น้ำมันนี่ก็สิยาวขึ้นไปทั้งเทิงหมดเลยนะครับเนาะ ข้างนี้ก็สุดไหลลงไปจนฮอดทะเลครับผม แม่น้ำอันนี้ครับผม ผมจะลองย่างเข้าไม้บ้างนะครับเนาะ ครับผม จะไปทางใดดีก่อน ผมจะลองย่างกันไปทางนี้เหมือนกันนะครับเนาะแล้วค่อยลงมาทางนี้ครับผม ครับผมสำหรับเหยื่อที่ใส่เดี๋ยวผมจะลองใส่ตี รอบๆผิวน้ำมันก่อนนะครับเนาะครับบ่นั่นเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนลองใส่ก็ดีบ้างครับผม แต่ว่าบ่ดูว่าสิตีไปบ่ไปครับตอนนี้ลมแห้งครับ ก็โอเคครับ ระยะได้พอดีแล้วครับผม ไม้แรก ไม้แรกแทกหมานไหม ครับผมเดี๋ยวตอนนี้จะมาลองใส่กระดีไก่ชนมงนะครับเนาะ เมื่อกี้ตีผิวน้ำปลาบ่ค่อยกินครับผม อืมดูแล้วครับโอ้ยมาแล้ว โอ้ยลอกลอกลอก โอ้ยสุดยอดครับผม ลอกหลุด โอ้ย นี่ครับลอกหลุดออกจากคันเบ็ด ตายแล้วปลายังอยู่ปะนะครับ ไม่ได้ขันแน่นครับผม โอ้คือหลุดจังสิ ปลายังอยู่บ่ครับโอ้ยังอยู่อยู่ครับปลาก็ได้ เนี่ยปลา ปลายังอยู่อยู่ครับโอ้สุดยอด น่าจะมีใส่ครับผมตัวนี้ นะครับรุ่นมันก็ตกปลากันนะครับนะ โอ้ ใส่ไงครับผม ครับสุดยอด สุดยอดใส่ปลาเลยครับ ครับผม สุดยอดแล้วครับ โอ้มีใส่ครับผมใส่โลครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาได้นะครับนะ โอ้โอ้หลุดครับผม สะบัดหลุดไปเลยเสียดายครับผม สะบัดหลุดไปเลยครับผม มันจะยกขึ้นมาปลามาทันเมื่อยครับผม บ่เป็นหยังครับ นี่ครับไม้สวยครับผม เป็นจะไม่โตขนาดครับ มาลองตีมันนะเนาะ ไปแล้วครับโอ้ย กัดหลุดครับผม ปลาโดดออกเลยครับ กัดบ่ถือครับผม ครับ ทางก็ลำบากครับผมสุดยอดทุลักทุเลเลยครับ ครับ ย่างมาจากคนเนาะครับเนาะ ว่าเห็นป่ากันจิบน้ำนะครับปลาช่อน เงียบ เอาย่างไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้ยปลาเลี้ยนออกครับปลาตกใจ อืมครับผม ไม้นี่สุดยอดเลยครับผม น้ำไหลครับ ลองจะลองยางครับครับผม กัดนะครับโอ้ยหลุด ปลากัดอยู่ไกลๆมันครับ โอ้เสียดายครับผม เอาไหมครับ ไม่ได้ส่งสายครับผม ไม้สวยครับไม้นี่ บ่ทันส่งหัวสายครับผม สายก่อก่อน อืมครับ ตกปลาชมบรรยากาศครับผม สุดยอด ผม สภาพไม้นะครับเนาะไม้สวยครับผม ไม้น้ำไหลเป็นแม่น้ำนะครับเนาะตรงนี้แต่ว่าตรงนี้มันจะเป็นคูครับผม ข้างบนนี่จะเป็นรางรถไฟนะครับเนาะ น่าจะมีโตครับผมแต่ว่ากัดไปสองที่สามที่เมื่อกี้หลุดครับผม ก็เดี๋ยวจังใดก็เดี๋ยวผมลองย่างหาไม้ไม้ไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวจังใดก็มาติดตามรับชมผลงานแล้วกันครับผม บรรยากาศสุดยอดเลยครับผม อยู่แล้วครับ โอ้ย อยู่แล้วครับ โอ้มาแล้วครับผม สุดยอด โอ้ย โอ้หนักตึงๆเลยครับผม โอ้ โอ้ ใส่โลอัพอีกแล้วครับ ตัวนี้น่าจะมีโลกว่าสองโลครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ โอ้มาแล้วครับปลาช่อนแม่น้ำที่เราตามหา สุดยอดเลยครับผม โอ้อย่าหลุดเด้อลูก โอ้ไซส์นี่น่าจะสองขึ้นครับ ปลาช่อนตัวนี้น่าจะใส่สองโลขึ้นครับผม เดี๋ยวผม ขอปลานะครับนะ อุ๊บโอ้ลาก <laughs> โอ้ตัวตัว เงาครับผม ตัวเงาตัวตัว บ้วนไปได้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผม ปลานะครับ โอ้มาเลยครับ ตัวช่อนที่เราตามหา สุดยอดเลยครับ ปลาช่อนที่เราตามหา ไส้นี่น่าจะสองครับผม สองโลก็เดี๋ยวผมจะ เมื่อนี้พกตาช่างมานำนะครับเนาะโอ้สุดยอดเลยครับ ไซส์ใหญ่ยักษ์มาครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะ ปลดปลานะครับเนาะเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้เบิ่งครับผมว่าจะอยู่ประมาณจักกิโลครับผม นะครับเนาะ นะครับ ขึ้นตาชั่งแล้วประมาณ นะครับเห็นตาช่างไหมครับผม เห็นไฟไหมครับ นี่ครับผม นะครับนะ ตัวใหญ่อยู่ครับผมเดี๋ยวผมก็จะปล่อยไปเลยนะครับนะ ไปลูก ครับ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 ไปปล่อยไปลูกไป ครับครับครับไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้นไปแข็งแรงลงไปเลย ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่มาร่วมสนุก ไปเลยบ๊ายบาย นะครับ สู้กันต่อนะครับนะ ได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวลองหาเบิ่งว่าจะมีตัวเพิ่มมานะครับนะ ปลาตัวเมื่อกี้ก็ถือว่าไส้ใหญ่ครับ เสียดาย ปลามันผอมไปนิดนึงครับผมปลามันจ่อยครับผม แต่ก็ถือว่าน้ำหนักก็ยังโอเคครับขนาดจ่อยก็ยังมีน้ำหนักเจ็ดน้ำหนักแปดนะครับเนาะโลเจ็ดโลแปดครับผม แต่ว่าคันแม่นอ้วนนี่น่าจะสองอัพเลยครับผม เดี๋ยวลองมาลองหาบางเงินใส่สองอัพบ้างนะครับเนาะ อุ้ย อุ้ยได้มาอีกแล้วครับผม แต้มที่สองมาแล้วครับ นะครับ แต้มที่สองดูที่เป็นปลาอะไรโอ้ปลาช่อนเหมือนกันครับผมใส่ ปลาช่อนปลาใหญ่ครับผม ครับผม ปลาช่อนตัวนี้ก็จะประมาณ สี่ห้าขีดนะครับผม ครับ <laughs> ปลาช่อนปิ๊กป๊อกนี่ครับผมแต้มที่สองมาแล้วสุดยอดครับผม เดี๋ยวผมปลดปลากันนะครับโอ้ ก็ตายยังไงครับ คือเอาตากินเนาะลูกเอ้ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมปลดปลากัน ผมปลดตะขอออกจากตากันนะว่าโอ้ยหลุดหลุดหลุดลูก เบิ้งสิปลดออกให้ไหม เดี๋ยวนะครับ คีบกันดูบัน อย่าดิ้นลูก ว่าสันบออกเลย เข่าจังใดก็ไปเข่าตาสิ นะครับผมตัวปลาช่อนเติมที่สองนะครับเนาะ กระไหมแม่น้ำครับผมอยู่ประมาณจะ ห้าสี่ห้าหกขีดนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจะจะปล่อยปลาไปเลยนะครับเนาะ นะครับผม เดี๋ยวถ่ายรูปจุบไปครับ เราก็จะปล่อยปลาไปเลยนะครับเนาะ กลับคืนสู่ธรรมชาติลูกเอ้ยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปลดอยู่ครับปล่อยอยู่ครับ นะครับอ่าโอเคโอเค ไป โอเคครับไปแล้วโอ้ยเล่นจุดๆเลยครับผมสุดยอดครับ ครับผมสำหรับตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วเนาะครับเนาะ สำหรับผลงานมื้อนี้ก็ได้ปลาช่อนสองตัวนะครับเนาะก็ใส่งามๆเลยครับผม แล้วก็มีตัวหนึ่งที่ว่ายกขึ้นแล้วหลุดครับผม แล้วก็ตวัดหลุดแน่ก็มีหลายตัวครับผม ก็ถือว่า บ่เหี่ยวครับผมถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับ สำหรับรอกที่ใช้มื้อนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ตีไกลตีลื่นครับผม ถือว่ายังสร้างผลงานได้โอเคครับ จั่งใดก็ขอบคุณ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ช่องมานาลี ชาแนล นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้มานาลี ชาแนล ได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อๆไปครับผม สำหรับคลิปนี้มานาลี ชาแนล ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ